Devil May Cry พืชนั้นโตวันโตคืน ผลิผลชวนชื่นกลยั่วให้ปริ
เฮ้ยนั่น
อะไรอ่ะเฮ้ยมองดูดิอะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ โคตรน่ากลัวเลยมองดูดิ ทำไงอ่ะ
มานี่เร็วมาดูนี่
ถ่ายรูปเร็ว
เร็ว อะไรจอมปลวกเออใช่ปะเนี่ย
จะเก็บไว้ลงเฟซใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวลง story ที่
น่ากลัวมากโอ้
ไอจี ด้วยอะไรไง
เลอเตอร์เลย
มีคนอะไรเนี่ย
มันคืออะไร เฮ้
อะไร
ย
ไม่ใช่เล่นๆนะ
มันอะไรเนี่ย
อะไรวันนี้เนี่ย
โอ้ มันใช่อะไรเนี่ยน่ากลัวเป็นบ้า
ใหญ่เลย โอ้ถ่ายรูปเก็บไว้
อะไร วะ เอ้ยเก็บเชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สิบหกพฤษภาคม สองทุ่มหกนาที เราต่างก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว คิดไม่ถึงจริงๆว่าจะขนาดนี้ นายคงจะจัดการไหวนะดันเต้
ตายเถอะพระเจ้า
ระวังตัวกันดีๆด้วยนะระวังนะ
เนี่ย
เฮ้ยเหี้ย ฮ่า เฮ้ย แล้วนี่ฉันมาเสียเวลาอะไรตรงนี้เนี่ย แค่ดันเต้คนเดียวก็เอาอยู่แล้ว โอ้ เอ้ย นายไม่ควรจะประมาทปีศาจนั่นนะ เพราะก่อนหน้านี้มันทำให้นายเสียแขนไปข้างหนึ่ง และแถมมันยังได้พลัง อันมหาศาลจากแขนนั่นอีก ฉันไปก่อนละ หวังว่านายจะไม่พลาดท่าอยู่ข้างหลังนะ เออสิ โอเควี นายนี่มันน่าสนใจจริงๆเลย แล้วก็ใช่เลย ฉันต้องไปสะสางหนี้แค้นจากไอ้สารเลวนั่นให้ได้เลย ดันเต้
วู้ฮู้ เฮ้ยเย้ยเออ เฮ้ย เฮ้ย อี อีจ้า อีจ้า วี ฉันเชื่อใจนายได้หรือเปล่า พวกปีศาจมันช่วยกันเอง โลกมันบ้าอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เอาไปกิน วู้ เฮ้ย อียะ อียะ เฮ้ย นึกว่าจะหนีไปแล้วซะอีกเนี่ย นายยังไม่เข้าใจอีกงั้นเหรอ เราจัดการมันไม่ได้ถ้าหากว่าขาดนายไป
<laughs> ถูกต้องเลยไอ้พระเอก เราทำได้อยู่แล้วอ่ะจัดการมันเลยไปข้างหน้าไป
เจ๊ เกะกะโว้ย เย้ เฮ้ยยะ อีเจ้า เฮ้ยเย้ อีกดอก เกะกะเกะกะเกะกะ อีเจ้า เออกระสุนวิญญาณ เจ้า รอก่อนนะดันเต้ เออเออเออ เออ เอาล่ะ ดูเหมือนจะไม่เสียเวลาที่ถ่อมาถึงตรงนี้แล้ว เฮ้ย ไอ้หน่อไม้ แม่มึงไม่เคยสั่งสอนหรอว่าการขโมยของเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ โทษทีนะดันเต้ เดี๋ยวฉันจะเก็บไอ้งั่งนี่เอง วู้ฮู้ เฮ้ย เอาไปกิน เจ้า ฮ่า วู้เออเอ้ย เอ้ย อีกที วู้ เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย เฮ้ย จ้า เออ หน่อย เอาไปกิน
เออเออ เออ อีกรอบ เออเออ เออ เออ
ฮ่าฮ่า ย่าฮ่าฮ่า อึ๊บ เออ
เออ
เออ เฮ้ย บ้าเอ้ย ย่า ย่าฮ่า ฮึบ จ้า เอ้ยย่าย่าฮ่าเฮือ อึบ ย่า อึบ เอ้ย ชิบหายแล้ว เอ้ย เออ บ้าเอ้ย เอ้ย ย่า แย่ละ อึบ ย่าฮ่าเออ ย่าย่าย่า อึบ เออ
เยี่ย เยี่ยฮ่าเฮ้ย เยี่ย เฮ้ยฮ่าฮ่าเยี่ย โหเว้ย เยี่ยเยี่ยเยี่ย แตกสักทีสิวะ เอื้อ ยี่เยี่ย ฮึ
อี ย่า เอาไป กิน เฮ้ย ย่าตาย่าเฮ้ย ย่า บ้าเอ้ยนิดเดียว
เยี่ย เออ เออ อึ๊บ เออ อึ๊บ เออ เออ เออเออเออ เออโอ้ โอ้ นี่ เออ เออ เออ
อีหยังนี่ ทุกอย่างจบแล้ว จบแล้ว
ยกสองว่ะ เย้
ฮึ เออ เอ้ย เอ้ย เว้ยพาไนโลหนีไปท่าทางจะไม่ดีแล้ว
ฉันยังไหว
ไนโลไปซะ อยู่ไปก็เป็นแต่ตัวถ่วง
ถอยไป เออเออเออ มานี่
เราต้องรีบหนี
ปล่อยฉัน
ปีศาจนั่นแข็งแกร่งกว่าที่เราคาดไว้มาก
โถ่เอ้ย
ไอ้เจ้าบ้านั่นบอกว่าฉันเป็นตัวถ่วง ฉันไม่ได้มาที่นี่ได้เล่นนะเว้ย เฮ้ยเออเออ เลิกบ้าเถอะน่ะ นายคิดแต่เรื่องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นดีกว่า ถ้าเกิดดันเต้แพ้ มีเพียงนายคนเดียวที่จะจัดการยูเลเซนได้ นั่นคือชื่อของมันเหรอ ใช่ ราชาปีศาจยูริเซน นั่นคือชื่อของปีศาจที่เอาแขนของนายไป
เฮ้ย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 
เฮ้ย เย่
เฮ้ย
ไม่นะจี
คนหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะอะไรกัน
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ยอะไรกันใคร
พวกเขาเป็นใคร
เมื่อกี้เขาขี่อะไรมาน่ะ
โดนลงมาได้ยังไงน่ะ
เมื่อกี้มันอะไร
อะไรของเขาน่ะ
ใครอะทำไมไม่เป็นไรเลย
นี่มันอะไรกัน
แขนด้วนด้วย
อะไรกันน่ะ อะไรเกิดอะไรขึ้นกับดันเต้ ดันเต้อยู่ที่ไหนอ่ะเขาอยู่เพื่อซื้อเวลาให้เรา แต่ดูเหมือนจะไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยนั่นอะไรน่ะ
วิ่งแล้วทุกคนหนีแล้ว
ไม่ เออ
หลบให้พ้น
เออ
หนีไป
ไม่นะ เออ หนีไป
เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นี่ ดันเต้แพ้เหรอ ลืมมันซะ
เจอเออ
ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ เราต้องถอย นี่
ไม่หนี
โถ่เว้ย
วิ่งแล้วทุกคน วิ่ง ไม่ ไม
ถอยไปทุกคนวิ่งแล้ว
่ เออ